สวัสดีครับน้องๆพบกับพี่ปุ้ยนะครับ PeterGBS ที่ Channel PeterGBS นะครับ สำหรับตอนนี้เป็นตอนที่ 2 ในซีรีส์นะครับฉลองครบ 160,000 Subscribe นะครับ ของ Channel พี่ปุ้ยนะครับก็จะมาพาน้องๆเรียนรู้คอร์ด ที่ควรรู้นะครับ วันนี้นำเสนอ 6 คอร์ดที่ขึ้นต้นด้วย คอร์ด D นะครับ ก็จะมีเราจะไล่เรียงกันไปตามนี้นะครับก็คือมี คอร์ด D นะครับ คอร์ด D minor นะครับ DM เนี่ยอ่านว่า D minor ต่อมาครับคอร์ด D ที่มีเลข 7 เล็กๆอยู่ตรงนี้นะครับก็คือ D7 แล้วก็ minor นะครับ D minor 7 นะครับ คอร์ดต่อมาก็คือ D major 7 นะครับแล้วก็สุดท้ายแถมเป็น D sus 4 ที่เราเจอบ่อยนะครับ ก็พี่ปุ้ยจะพยายามนำเสนอเป็นซีรีส์อย่างนี้นะครับต่อเนื่องไปเรื่อยๆนะครับสำหรับใครที่เป็นครั้งแรกแล้วก็ไม่อยากพลาดนะครับคลิปสอนดีๆแบบนี้นะครับใน channel ของพี่ปุ้ยซึ่งจะลงให้เป็นประจำนะครับในซีรีส์นี้เนี่ย เรามาถึงคอร์ด D แล้วนะครับก็อย่าลืมกด Subscribe นะครับกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปและสาระดีๆอย่างนี้ใน channel พี่ปุ้ยที่จะอัปเดตให้เป็นประจำนะครับโอเค ถ้าพร้อมแล้วเราไปดูกันเลยครับ การเล่นคอร์ด D นะครับ กีตาร์พี่ปุ้ยตั้งเป็น E standard เนาะถ้าใครยังไม่ตั้งก็เดี๋ยวเรามาตั้งพร้อมกันนะครับสาย1นะครับเสียง E นะครับ ให้ได้แบบนี้นะครับต่อมาสาย2ครับเสียง D เสียง B ครับ B B boy นะครับ ต่อมาสาย3ครับ เสียง G ครับ สาย4เสียง D D ดาวเด็กนะครับ สาย5เสียง A ครับ สาย6เสียง E ครับ โอเคนะครับ มาเช็คก็จะพี่ปุ้ยดิดเช็คก็จะเป็นประมาณนี้ โอเคนะครับเรามาเริ่มกันเลยนะครับสำหรับน้องๆที่ติดตามมาจากตอนที่แล้วเนาะน้องๆก็จะพอทราบนะครับเดี๋ยวพี่ปุ้ยขอทบทวนให้สำหรับมือใหม่ที่เพิ่งเข้ามาดูครั้งแรกนะ ไอตัว ขีด2ขีดตรงนี้นะครับก็คือแทนที่ด้วยตัวนัด เส้นขาวๆตรงนี้เขาเรียกนัดนะครับ ตัว x ไม่ดีดนะครับ ตัว O กลมๆคือเราต้องดีดนะต่อให้เราไม่กดเราก็ต้องดีดนะครับ ส่วนพวกเลขที่กำกับพวกนี้ก็คือบอกว่าเป็นช่องที่เท่าไหร่อย่างตัวนี้อยู่ตรงนี้หมายถึงว่าช่องที่1อยู่ตรงนี้นะครับ อันนี้ก็คือชื่อคอร์ดนะครับส่วนไอ้ตัวจุดกลมๆสีดำตรงนี้ก็คือจุดที่เราจะต้องใช้นิ้วกดนะครับโดยจะมีเลขกำกับไว้ เลข 1 ก็คือนิ้วชี้ เลข 2 นิ้วกลาง เลข 3 นิ้วนาง เลข 4 นิ้วก้อยนะครับ 1 2 3 4 แต่ถ้าน้องๆสังเกตให้ดีนะครับคอร์ด D ทั้งหมดที่พี่ปุ้ยนำมาเสนอน้องๆนะครับนำมาสอนในคลิปนี้ทั้งหมดจะใช้เพียงแค่3 นิ้ว 3 นิ้วนะครับและเดี๋ยวพี่ปุ้ยจะมีเทคนิคส่วนตัวนะครับของพี่ปุ้ยแนะนำให้เพิ่มเติมนะครับเอาละเรามาเริ่มจาก คอร์ด D ก่อนนะครับ โดยถ้าในไดอะแกรมนะครับหรือที่นิยมกันเนี่ยเขาจะใช้นิ้วชี้นิ้วที่1เนี่ยนะครับ นิ้วที่ 1 กดลงไปบนสายที่เท่าไหร่ครับสายที่ 3 ช่องที่ 2 ตรงนี้ ต่อมานิ้วที่ 2 นิ้วกลางนะครับกดลงไปที่สายที่ 1 ช่องที่2ดูตามรูปมือซ้ายพี่ปุ้ยจะเป็นลักษณะแบบนี้ ต่อมา นิ้วนี้ครับ เนี่ยนิ้วนางจะกดลงไปบนสายที่ 2 ช่องที่ 3 แบบนี้ ทีนี้พอเราดีดฟอร์มนี้นะครับเราจะได้ แต่เราดีดเราต้องดีดเท่าไหร่ครับน้องดีดทั้งหมด4เส้นก็คือดีดตั้งแต่สาย 4 ขึ้นมาห้ามดีดไปโดนสาย 5 กับ 6 นะครับก็จะได้ฟอร์มนี้ จะได้เสียงนี้นะครับ ทีนี้น้องๆเกิดคำถามว่าพี่ปุ้ยครับถ้าเกิดว่าผมไม่ถนัดใช้นิ้วชี้ เราสามารถสลับกันได้นะครับน้องๆก็คือเป้าหมายคือขอให้มันจับโดนจุดแบบนี้นะครับบางทีพี่ปุ้ยใช้นิ้วที่1สลับกับนิ้วที่2พี่จะใช้นิ้วที่1กดตรงนี้แทนนะครับสาย1ช่อง2แทนแล้วก็ใช้นิ้ว2มากดตรงนี้แล้วก็นิ้ว3กดตรงนี้ ทำไมพี่ปุ้ยกดอย่างนี้ครับ พี่ปุ้ยกดอย่างนี้แทน เพราะว่า ถ้าพี่ปุ้ยมากดคอร์ดต่อมาที่พี่ปุ้ยจะนำเสนอเนี่ยนะครับน้องๆลองดูนะ D minor ครับ เราสามารถเลื่อน จากนิ้วชี้อยู่ตรงนี้นะครับพี่ปุ้ยเลื่อนจืดมาตรงนี้ มันง่ายไงนี่คือ D พี่ปุ้ยเลื่อนมาตรงนี้เป็น D minor เพราะฉะนั้นถ้าพี่จับแบบนี้ พี่จะต้องมีการเปลี่ยน ตำแหน่งใช่ไหมครับ2นิ้วพี่ปุ้ยขยับ2นิ้วคือนิ้วชี้กับนิ้วกลางแต่ถ้าพี่จับแบบนี้ เวลาพี่จะมาดีด D แล้วพี่มาดีด D minor พี่ปุ้ยก็แค่ดีด แล้วก็ อันนี้คือเหตุผลเพราะฉะนั้นแล้วแต่ถนัดนะครับไม่มีผิดถูกน้องๆสามารถจับฟอร์มไหนก็ได้ที่น้องๆถนัดนะครับ เหมือนเดิมเรามาต่อ D minor เมื่อสักครู่นี้เกริ่นนำไปแล้วนะครับ D minor จับเหมือนที่พี่ปุ้ยจับเมื่อสักครู่นี้นิ้ว1ตรงนี้นะครับ นิ้ว2ตรงนี้สาย3ช่อง2แล้วก็นิ้ว3สาย2ช่อง3ดีดกี่เส้นครับน้อง4เส้นนะครับสาย5 6เราไม่ดีด ก็จะกลายเป็นฟอร์มนี้ได้เสียงแบบนี้นะครับ D minor ครับ ต่อมาคอร์ดที่เราจะเจอบ่อยๆนะครับ D7 นะครับD7 ใช้นิ้ว1นะครับ นิ้วชี้กดสายที่2ช่องที่1ตรงนี้ ต่อมานิ้ว2กดสายที่3ช่องที่2แล้วก็นิ้ว3กดสายที่1ช่องที่3แบบนี้จะเป็นรูปลักษณะแบบนี้ สังเกตถ้าน้องๆสังเกตดีๆรูปฟอร์มตรงนี้จะกลับข้างกับตัวนี้ เห็นไหมครับก็คือถ้าพี่ปุ้ยย้ายจากตรงนี้มาอยู่ตรงนี้จะกลายเป็น D7 ทันที เพราะฉะนั้นให้น้องๆพยายามสังเกตรูปฟอร์มมันด้วยนะครับ เห็นไหมครับมันจะเอามาเรียงกันเนี่ยมันจะกลายเป็นคล้ายๆขนมเปียกปูนอย่างนี้ นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าน้องๆลองฝึก D แล้วลองมาฝึก D7 สับกันไปสับกันมานะครับเอาละพี่ปุ้ยลองดีดเสียง D7 ก่อนเหมือนเดิมครับดีด4เส้น ทีนี้พี่ปุ้ยลองสลับกับ D ครับ เห็นไหมน้องๆจะเห็นถึงการเคลื่อนมือ มาถึงตรงนี้เราได้3คอร์ดแล้วนะครับน้องต่อมาครับ เมื่อมี D minor ก็ต้องมี ลูกน้องมันนะครับ D minor 7 นะครับ สังเกต D minor 7 นะครับ พอเราเล่น D7 เสร็จแล้วตรงนี้นะครับต่อมาครับ หลายคนนะครับ จะใช้นิ้ว2กดตรงนี้กดตามเขาก่อนนะครับตามไดอะแกรมที่พี่ปุ้ยให้มาก่อนนิ้ว1ครับตรงนี้นะครับ นิ้ว2ตรงนี้นิ้ว3ตรงนี้ จะได้ฟอร์มนี้ แล้วก็ดีดกี่เส้นครับ4เส้นเหมือนเดิม แบบนี้ใช่ไหมครับแต่ พี่ปุ้ยมีเทคนิคครับถ้าเกิดว่าน้องๆจับ D7 เมื่อสักครู่นี้ อย่างนี้ใช่ไหม เราจับนี้ D7 ใช่ไหมครับ พอเรามาลองพิจารณาครับ D7 กับ D minor 7 ต่างกันแค่จุดตรงเลข3ตรงนี้ มันเลื่อนเข้ามาทีนี้พี่ปุ้ยไม่ได้มองตัวเลขพวกนี้เป็นนิ้วละพี่ปุ้ยมองเป็นแค่จุด น้องๆคิดตามช้าๆถ้าเรามองเป็นแค่จุดแสดงว่าไอ้สาย1กับสาย2ที่ใช้นิ้ว1กับนิ้ว2เนี่ยเราสามารถทาบได้พี่ปุ้ยก็เลยใช้นิ้วชี้นะครับสังเกตนิ้วชี้พี่ปุ้ยทาบลงไปตรงนี้เลย พอเราทาบลงไปตรงนี้ เราได้โน้ตนี้มาแล้วก็พี่ปุ้ยใช้นิ้วกลางเล่น ทีนี้ถ้าพี่ปุ้ยจับ D7 ถ้าพี่อยากได้ D minor 7 พี่ปล่อยนิ้วกลางนิ้วนางออกแล้วพี่ก็ทาบนิ้ว1ลงไปสังเกตการเคลื่อนตัว D7 เห็นไหมครับ อันนี้คือเทคนิคสไตล์พี่ปุ้ยคนขี้เกียจนะครับ เพราะฉะนั้นพี่ปุ้ยพยายามให้น้องๆสังเกตแล้วก็ลองฝึกดูว่าเราถนัดแบบไหน ถ้าเราถนัดแบบนี้ ก็ตามนี้ หรืออย่างนี้ก็ได้ แต่ถ้าเราถนัดแบบพี่ปุ้ยถนัด เราก็ทาบเลย อันนี้คือ D minor 7 ได้ทั้งนั้นนะครับ ได้หมดถ้าสดชื่นนะครับ เอาละต่อมา D major ตัวนี้อ่านว่า major นะครับ MAJ เนี่ยย่อมาจาก major แล้วก็มีเลข 7 ห้อยท้าย ก็อ่านว่า D major 7 นะครับ ทีนี้เขาบอกว่าเลข 1 2 3เรามาลองจับแบบเขาดู ดีดกี่เส้นเอ่ย ดีด 4 เส้นนะครับ เรามาลองดู 1 นิ้วชี้ 2 นิ้วกลาง 3 นิ้วนาง แล้วก็ดีด4เส้น นี่คือคอร์ด D major 7 นะครับ สไตล์คนขี้เกียจแบบพี่ปุ้ยครับ ถ้ามันอยู่ตรงเดียวกันเนี่ย ตรงช่องเดียวกันเนี่ย คือช่อง 2 ทั้งหมดเนี่ย พี่ก็ทาบเลย 3 เส้น คอร์ดนี้ง่ายสุดนะครับ ทาบเลย ใช้นิ้วชี้นะครับ หรือใครถนัดนิ้วกลางก็ทาบเลย ขอให้ได้เสียงแบบนี้ แล้วก็อย่าลืมนะครับ เช็คดูว่ามันบอดหรือเปล่า เห็นไหมครับ แป๊บเดียวได้ 5 คอร์ดแล้วครับน้องๆ ยังไม่ถึง ประมาณ 10 นาทีนะครับ ต่อมานะครับ D sus 4 D sus 4 นะครับ ตัวนี้ตามทฤษฎีเราจะเพิ่มโน้ตตัวที่ 4 แต่ยังไม่ต้องไปสนใจก่อน เรามาฝึกจับก่อนนะครับ เอาละเรามาร้อยเรียงครับ นิ้วที่ 1 นิ้วชี้สาย 3 ช่อง 2 ป้าบลงไปตรงนี้ ต่อมา นิ้วที่ 2 สาย 2 ช่อง 3 ป้าบลงไปตรงนี้ ต่อมา นิ้วที่ 3 สาย 1 ช่อง 3เราจะได้คอร์ด D sus 4 ดีดกี่เส้นครับ 4 เส้นเนาะ แค่นี้เอง ทีนี้ถ้าน้องๆลอง D sus 4 ลองเทียบกับเปรียบเทียบกับหลายๆคอร์ดนะครับ สังเกตว่ามันจะใกล้กับ D ใช่ไหม นี่ D เราจับอย่างนี้D พี่ปุ้ยถนัดจับนี้ หรือพี่ปุ้ยจะจับแบบนี้ ต่อมา D sus 4 พี่ปุ้ย กดนิ้วก้อยลงไป เห็นไหมครับ พี่ปุ้ยกดนิ้วก้อยลงไปแทนนิ้วตรงนี้นะครับ นี่ใช้นิ้วก้อยกดสาย 3 ช่อง 1 พี่ปุ้ยสามารถเล่น D แล้วก็ปล่อย เพราะว่ายังไงครับทำไมพี่ปุ้ยแนะนำตรงนี้ มันมีหลายเพลงเล่นอย่างนี้นะครับ เอาละทีนี้เรามาลองทบทวนตั้งแต่คอร์ดแรก นะครับคอร์ดแรกครับผม D ต่อมา D minor ต่อมาครับ D7 ต่อมา D major 7พี่ปุ้ยจับทาบนะ ต่อมา D minor 7 ต่อมา D major 7 ต่อมา D sus 4 หรือจะจับงี้ก็ได้ อย่างนี้ก็ได้นะครับ หรือเราจะจับอย่างนี้ก็ได้ หรือ ก็ได้ เพราะฉะนั้น วันนี้น้องๆจะเห็นว่าคอร์ดที่เขามีมาให้นะครับ ทั้งหมดเนี่ยนะครับ เราสามารถพลิกแพลงได้หมด ให้จำไว้ว่าจุดดำอยู่ตรงไหนแค่นั้นเองนะครับ ทีนี้พี่ปุ้ยจะลองเอาคอร์ด D ทั้งหมดเนี่ยมาลองเล่นเป็นทำนองง่ายๆดู พี่ปุ้ยเล่น D ต่อมาพี่ปุ้ยเล่น D major 7 ต่อมาพี่ปุ้ยเล่น D7 มันจะเป็นคล้ายๆกับ intro เพลง Kiss Me นะครับ เขาจะเล่นประมาณนี้ แบบนี้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเห็นไหมครับ แค่ซีรีส์ของคอร์ด D อย่างเดียวเนี่ยนะครับ เราก็สามารถที่จะ เล่นได้เป็นทำนองง่ายๆขึ้นมาแล้วนะครับ ก็หวังว่าคงจะช่วยนะครับสำหรับมือใหม่ โดยเฉพาะคนที่เพิ่งหัดจับคอร์ดนะครับ ได้เข้าใจวิธีการแล้วก็ พี่ปุ้ยพาจับแต่ละคอร์ดเนาะ อยากให้น้องๆให้การบ้านตัวเองนะครับ สมมุติว่าวันนี้ว่างๆเนี่ยลองจับให้ได้มากที่สุด ถ้าใครจับได้6 คอร์ดก็สุดยอดมากนะครับ ยินดีด้วยนะครับ น้องๆได้ up level ขึ้นมาแล้วนะครับ อย่าลืมนะครับ ใครที่เป็นครั้งแรกที่ได้กดที่ได้ดูคลิปพี่นะ อย่าลืมกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วย จะได้ไม่พลาดคลิปแบบนี้ที่พี่ปุ้ยจะมาลงสอนให้นะครับ เดี๋ยวเราจะไปเจอกันตอนหน้าเป็นซีรีส์ของ E นะครับ พี่ปุ้ยจะพาจับไปเรื่อยๆนะครับ E F G A B มีกี่คอร์ดก็จะค่อยๆไล่เรียงกันไป เพราะฉะนั้นอันนี้ถือว่าเป็น1ซีรีส์ที่พี่ปุ้ยมอบให้ในฉลองครบรอบ 160,000 Subscribe สำหรับทุกคนด้วยนะครับ โอกาสนี้ขอขอบคุณสปอนเซอร์นะครับ สปอนเซอร์ใจดีของพี่ปุ้ยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นBlack Sheep นะครับ Custom Guitar นะครับ ซิทาร่า House of Guitar เสื้อสวยๆ จาก J Marvel Nonthaburi นะครับกีตาร์ตัวนี้พี่ปุ้ยใช้ก็เป็น Black Sheep Custom เป็นกีตาร์ custom ของประเทศไทยนะครับเป็นไม้ไทยนะครับทำโดยพี่แจ็ค Black Sheep นะครับส่วนสายต่างๆ อุปกรณ์ต่างๆ จากซิทาร่า House of Guitar นะครับแล้วก็หมวกสวยๆ เสื้อสวยๆ ลิขสิทธิ์แท้จาก Marvel นะครับจากร้าน J Marvel Nonthaburi นะครับรายละเอียดของสปอนเซอร์ทั้งหมดอยู่ใต้ description ของพี่ปุ้ยนะครับใครสนใจสายกีตาร์สนใจเกี่ยวกับกีตาร์โปร่งเบื้องต้นนะครับว่าราคาเท่าไหร่setup ยังไง สามารถติดต่อไปสอบถามพี่บิ๊กอย่าลืมบอกว่าไปจากช่องพี่ปุ้ยก็จะมีของแจกของแถมนะครับส่วนลดมากมายนะครับจากทางร้านด้วยนะครับโอกาสนี้พี่ปุ้ยก็ต้องขอลาไปแล้วนะครับขอให้น้องๆทุกคนมีความสุขแล้วก็สนุกกับการเล่นกีตาร์ทุกวันนะครับสวัสดีครับเจอกันใหม่ครับ